ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับชุด Quick Shifter นะครับสำหรับ r15 ตัวเก่านะครับ ที่เป็นตัว วี สอง นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับ ชุด Quick Shift นะครับ หลักการต่อใช้งานนะครับก็ไม่ยากนะครับ ฝั่งชุด Quick Shift นะครับ ก็จะมีสายไฟนะครับ ที่เป็นสายแบบปลั๊กคอยนะครับ ก็คือให้เรานะครับไปถอดปลั๊กที่คอยออกนะครับ ที่เป็นฝั่งไฟบวกนะครับ ย้ำว่าไฟบวกนะ อย่าไปถอดผิด จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กตัวนี้ไปแทน แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งที่เป็นตัวไหนตัวนี้นะครับ ไปเสียบเข้าคอยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีสายเส้นหนึ่งที่เป็นสายเซ็นเซอร์ ตัวนี้นะครับ ให้เอาไปต่อลงกาวนะครับ หรือว่าต่อเข้าขั้วแบตก็ได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต่อตัวนี้เข้าไฟบวกของคอยนะครับ คอยจะมีสองเส้นนะครับ จะมีเส้นไฟบวกนะครับ แล้วก็เส้นไฟกล่องนะครับ ให้เราถอดเช็คดีๆนะครับ หรือว่าแนะนำให้ติดตั้งโดยช่างครับที่ชำนาญการนะครับ เพราะว่าถ้าติดตั้งผิดนะครับ มันจะช็อตนะครับ อันนี้สมมติเป็นไฟบวกนะครับ มันก็จะมีไฟไปเลี้ยงกล่องนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟขั้วลบของเซ็นเซอร์นะครับ เราก็เอาต่อเข้ากาวโครงรถก็ได้ ต่อเข้าขั้วลบของแบตแบตเลยก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะครับ ที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ขาเกียร์ตัวนี้นะครับ ไปติดตั้งที่ตัวรถได้เลย เวลาเราใช้งานนะครับ กล่องจะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ผมจะทำการกดนะครับ นี่นะครับ กล่องจะทำงานแบบนี้นะ เวลาเราใช้งาน ก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญเลยก็คือ การนะครับปรับตั้งปรับจูนนะครับ คนแต่ละคนนะครับ จะมีการความเร็วในการงัดเกียร์ไม่เท่ากันนะครับ เราจะต้องปรับตัวนี้นะครับ ให้สมดุลกับความเร็วเรานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับแบบช้าๆไปก่อนนะครับ เวลาเรางัดเกียร์มันจะหน่วงก่อน เราค่อยปรับเข้าหานะครับ หมุนซ้ายก็คือปรับให้เร็วขึ้น หมุนขวาคือปรับให้ช้าลง ตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลย ตัวนี้เดี๋ยวจะลงขายที่รูปตะกร้าสีเหลืองนะ ประมาณนี้ครับผม